DJ 1O Remix.
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย ว่าซั่น กำลังเท่านี้แหละเนี่ย มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดัง ปุ้งลัง เสียงกุญแจดัง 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 มึงไปทำอะไรมาเนี่ย ว่าซั่น เท่านี้แหละเนี่ย มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดัง ปุ้งลัง เสียงกุญแจดัง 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 เสียงกุญแจดัง
ว่าอยากจะพากย์ รายการนี้บอกตามตรงนะ คนกดไลค์กดแชร์นี่ โอ้โห ร่วมล้าน ภายใน 5 ชาติ <laughs> มีใครร่วมชะตากรรมกันบ้าง ดูเลยครับ ทริปแรกของเขาเลย ไม่น่ามาเลย พูดในใจแต่กูได้ยิน <laughs> ไม่ใช่อะไรครับ เอาละครับ นี่ฮะ ดูโฉมหน้ากันนะฮะ ทริปแรก
12 ครับ ทริป 2
Okay. Yeah.
วันนี้เรามากัน 13 ลำ รอด 11 ลำ หลังจากนี้ไปต้องรอดทุกคัน เพราะว่าไม่มีสิทธิ์ไม่รอดแล้ว บรรยากาศสวยงามมาก เขื่อนลำปาวมาครับ มีเทือกเขาคำม่วงนะครับ อู้นฝั่งโน้นนะครับ บ้านพล ซ้ายมือ ฝั่งทางนี้ก็จะติดสกลนครนะครับ เฮ้ย อิจฉาตัวเองอีกแล้ว บุ๋มบิ๋ม เนวิเกเตอร์ รายงาน